สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย ได้มีโอกาสจะหยิบยกเรื่องราวของพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่แหวนสุจิณฺโณ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ พระคุณเจ้าหลวงปู่แหวนสุจิณฺโณ แห่งวัดแม่ปั๋ง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระอริยสงฆ์ที่เป็นที่เคารพสักการะอย่างสูงยิ่งจากพุทธชนทุกเพศทุกวัยทั้งในและต่างประเทศ หลวงปู่จะได้ลาสังขารไปแล้ว ตั้งแต่คืนวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แต่ความทรงจำในกระแสเมตตาปณิพานสัมมาปฏิบัติ จริยวัตรที่งดงาม พร้อมกับธรรมโอวาทอันล้ำค่าของหลวงปู่ ก็ยังส่องสว่างอยู่กลางใจของพวกเราชาวพุทธทุกผู้ทุกนาม เมื่อน้อมระลึกถึงหลวงปู่ทีไร ความสุขสงบ ความสมนัสชื่นบาน ความสมหวังโชคดี ความเป็นสิริมงคล จะดื่มด่ำอยู่ในจิตใจ อย่างไม่รู้อิ่มรู้คาย ผู้ที่โชคดีมีโอกาสกราบไหว้องค์หลวงปู่ ได้เคยฟังการปริยธรรมแสดงธรรมจากหลวงปู่ ต่างก็ประจักษ์ความไพเราะนุ่มนวลละมุนละไม ประดุจเสียงทิพย์ที่ไพบูลย์ด้วยธรรมะ อันเป็นสากลสัจจะยังความอิ่มเอมเบิกบาน และเป็นมงคลยิ่งแก่ชีวิต หลวงปู่แหวน สุจิณฺโณ เป็นผู้สืบเนื้อนาบุญอันไพศาล นับเป็นพระอริยสาวกที่ควรแก่การกราบไหว้บูชาอย่างแท้จริง ท่านเจ้าคุณพระวิบูลธรรมาภรณ์แห่งวัดสัมมาวงศ์ กรุงเทพ ศิษย์ใกล้ชิดท่านหนึ่ง ได้รจนาถึงปณิธานของหลวงปู่แหวนสุจิณฺโณ หลวงปู่แหวนท่านมีศีลที่สมบูรณ์ คือเป็นพระสงฆ์ที่มีความปกติ ครบถ้วนไม่เกินหรือไม่ขาด สภาพของท่านเปรียบเสมือนป่าใหญ่ ที่มีต้นไม้ใหญ่เล็กนานาชนิด ทั้งยืนต้นและล้มลุก มีดอก มีใบ ผล สมบูรณ์ ตามสภาพของพันธุ์นั้นๆ จะมีต่างอยู่ก็คือกลิ่นของดอกไม้ในป่าหอม หอมตามลม แต่กลิ่นศีลของหลวงปู่หวนตามลมและทวนลม และไม่นิยมกาลเวลาหอมอยู่เสมอ หลวงปู่มีจริยวัตร คือความประพฤติที่เรียบร้อย งดงาม เต็มพร้อมด้วยสิกขา วินัย กฎระเบียบ การปฏิบัติของท่านเรียบง่าย ถูกต้อง ทั้งในสังคมสาธารณะ และในที่ละโหฐาน จะเป็นที่ชุมชนใหญ่เล็ก ท่านทำตนเป็นกลางเสมอเหมือน ความประพฤติของท่านเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีร่มเงามาก มีกิ่งก้านสาขา แผ่กว้างให้คนเดินทางได้อาศัยร่มเงาพัก นกกาอาศัยเกาะกิ่ง มีกาฝาก ก็ขึ้นแซม บ้างบางครั้งบางคราว หลวงปู่ท่านมีปริยทาน คือการดำเนินสายกลางพอเหมาะพองาม ไม่ชอบละคนด้วยกลุ่มชนมาก ชอบหลีกเล้นอยู่ที่สงบ ชอบชีวิตธรรมชาติ ป่าเขาลำเนาไพร ชีวิตของท่านอยู่กับป่ามาตลอด แม้ในวัยชรา หลวงปู่จะปรารภเสมอว่าขณะนี้ป่าธรรมชาติจะหายไป แต่มีป่ามนุษย์เข้ามาแทนที่ โดยท่านให้คติว่า ต้นไม้ในป่าต่างต้นต่างเจริญเติบโต แสวงหาอาหารเลี้ยงต้น ใบ ดอก ผลของมัน ไม่แก่งแย่งเบียดเบียนกัน แต่มนุษย์ก็มีทางดำเนินชีวิต เลี้ยงชีวิต ตรงกันข้ามกับต้นไม้ในป่า หลวงปู่ท่านมีเมตตาธรรมเป็นเลิศ มีสมาธิดี มีพลังจิตสูงเปรียบด้วยเมตตา ถ้าได้สนทนาธรรมกับท่าน สิ่งที่เป็นคำสอนอันสำคัญสำหรับชาวเราทั่วไป ก็คือท่านจะสอนให้หัดแผ่เมตตา ความปรารถนาดี แก่คน สัตว์ ศัตรูหมู่มาร จะสอนให้แผ่ให้ทั่วทั้งจักรวาล ยิ่งแผ่มากจะทำให้จิตใจสบายรักชีวิต ทรัพย์สินของคนอื่น เหมือนกับของตนเอง หลวงปู่ท่านสอนให้แผ่ความปรารถนาดี ความสุขแก่ชนทุกชนชั้นทุกระดับ ใครจะได้รับมากน้อย สุดแล้วแต่วาสนาบารมีของผู้นั้น สรุปได้ว่าหลวงปู่แหวนสุจิณฺโณ ท่านสมบูรณ์ บริบูรณ์ด้วยศีล จริยวัตร ปณิธาน คุณธรรม แผ่ขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศ ทั้งตามลมและทวนลม เกียรติคุณ บริสุทธิคุณ ปรากฏในชุมชนทั่วไป คุณแห่งศีลและเมตตาของท่าน เป็นเสมือนมนต์ขลัง ก่อให้เกิดศรัทธา มีคนจำนวนมาก เดินทางไปกราบขอศีลขอพร ขอบารมีธรรม และบางรายขอทุกอย่างที่ตนมีทุกข์ เพื่อจะให้พ้นทุกข์ ทำให้ศรัทธาสองทางคือ คุณธรรม และวัตถุธรรม ผู้ใดต้องการธรรมะ ก็สดับรับฟัง ศึกษาเอา ผู้ใดต้องการของขลัง รูปเหรียญวัตถุมงคลที่ระลึก ก็แสวงหาเอา ใครผู้ใดปรารถนาหรือศรัทธาอย่างใดก็ปฏิบัติอย่างนั้น ซึ่งก็จะสำเร็จประโยชน์ไม่มากก็น้อย ในสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ ประชาชนจากใกล้ไกล ต่างแห่แหนไปกราบหลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่ได้ปรารภว่า พากันลำบากลำบน มากันทำไม คำตอบจากประชาชนเหล่านั้นก็คือ ต้องการมากราบบารมีของหลวงปู่ หลวงปู่ได้แนะนำว่าบารมีต้องสร้างเอา เหมือนอยากให้มะม่วงของตนมีผลดก ก็ต้องหมั่นบำรุงรักษาเอา ไม่ใช่แห่ไปชื่นชมต้นมะม่วงของคนอื่น ต้องไปปลูกไปบำรุงต้นมะม่วงของตนเอง การสร้างบารมี ก็เช่นกัน ต้องสร้าง ต้องทำเอาเอง หลวงปู่แหวน สุจิณฺโณ ท่านสอนให้ศิษย์ทุกคนได้หัดแผ่เมตตา คือส่งความปรารถนาดีแก่คน สัตว์ ศัตรูหมู่มาร โดยแผ่ให้ไปได้ทั่วจักรวาล ยิ่งแผ่มาก ก็ยิ่งทำให้สบาย รักชีวิตและทรัพย์สินของคนอื่นกับตนเอง สังคมก็จะมีความสงบอย่างท่วนทั่ว อันนี้สำคัญ หลวงปู่แนะนำวิธีแผ่เมตตาให้มันเกิดผล โดยให้ทำตนและจิตใจเหมือนมารดาที่เลี้ยงลูก ให้ความรัก ความเอ็นดูสงสาร มุ่งหวังจะให้ลูก สุขภาพ กาย สภาพใจ มีอาชีพการงาน มีวิชาเลี้ยงตนเอง ความรักที่แม่ให้ลูก เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ไม่มีพิษภัย และไม่ต้องการผลตอบแทนจากลูก มีแต่ให้อย่างเดียว ถ้าเราแผ่เมตตาเหมือนกับพระอาทิตย์ส่องแสง เมตตานั้นจะพลังสูงยิ่ง เพราะธรรมชาติของพระอาทิตย์ในขณะที่ส่องแสง ไม่ได้เลือกชุมชน สรรพสิ่ง ยากดีมีจน อยู่ที่สูงหรือที่ต่ำ จะใกล้หรือไกล ก็ได้รับความร้อนเท่ากัน เมตตาธรรมก็เช่นกัน ขอให้แผ่ให้ไปให้ถึงทุกชนชั้นทุกระดับ ใครจะได้รับมากน้อย สุดแต่วาสนาบารมีของผู้นั้น หลวงปู่แหวน ท่านเคยอยู่ที่วัดป่าบ้านปง ปัจจุบันเรียกวัดอัญญาวิเวก นานถึง สิบเอ็ด ปี ก่อนจะย้ายไปพำนักที่ดอยแม่ปัง และหลวงพ่อเปลี่ยนก็ได้ตามไปอุปถากหลวงปู่เสมอมา จนกระทั่งวาระสุดท้ายในชีวิตของท่าน หลวงพ่อเปลี่ยนเล่าให้ฟังว่า ทุกคืนหลวงปู่แหวนท่านจะแผ่เมตตาไปทั่วจักรวาล แต่แปลกที่ประเทศรัสเซียกับประเทศบริวาร รับกระแสเมตตาของท่านได้เพียงเล็กน้อย ส่วนเวียดนามไม่ยอมรับเลย สะท้อนกลับคืนหมด ประเทศเขาจึงวุ่นวายตลอด มาภายหลังก็เริ่มนับได้มากขึ้น หลวงปู่บอกให้หลวงพ่อเปลี่ยนช่วยแผ่เมตตาให้ประเทศเวียดนามมากๆ ให้ทำทุกคืน หลวงพ่อเปลี่ยน ท่านว่าพลังจิตของหลวงปู่เปรียบได้กับแสงพระอาทิตย์ของอาตมาเป็นแค่แสงหิ่งห้อย เปรียบกันไม่ได้ แต่อาตมาก็ทำตามที่หลวงปู่บอกทุกคืน ตอนนี้เขาเริ่มดีขึ้นและจะดีขึ้นเรื่อยๆ หลวงพ่อปรารภว่าท่านอยากเอาหนังสือธรรมะไปแจก โดยเฉพาะแจกให้พวกตัวใหญ่ๆ ซึ่งท่านจะรู้ว่าควรจะแจกให้ใคร และที่ใดเป็นการช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง หลวงปู่แหวน สุจิณฺโณ เป็นพระป่าธรรมดาธรรมดา ไม่มียศศักดิ์หรือตำแหน่งใดๆ แต่คุณธรรมความดีของท่านก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของมหาชนอย่างกว้างขวางตลอดมา หลังจากพิธีพระราชทานเพลิงศพของท่านแล้ว อัฐิของท่านได้แปรเปลี่ยนเป็นพระธาตุใสดังแก้วผนึกที่งดงามมาก ประจักษ์แก่ตาแก่ใจของผู้ได้เห็น จึงไม่มีความสงสัยเคลือบแคลงในความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสของจิตของท่าน เมื่อครั้งยังดำรงขันธ์อยู่ หลวงปู่มีจิตคงที่ ไม่แสดงอาการขึ้นลงตามกระแสใดๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับท่าน ท่านไม่รู้สึกหวั่นไหว ไม่รู้สึกยินดียินร้ายอะไร ใครอยากขอ อยากทำอะไรกัน ท่านก็ทำให้ ถ้าไม่เป็นการล่วงละเมิดวินัยสงฆ์ ท่านจะเมตตาสงเคราะห์ให้เสมอ การเทศน์ การสอนของหลวงปู่ ท่านมักสอนให้ละอดีต ให้ละอนาคต โดยท่านบอกว่า นั่นมันธรรมเมา ถ้าจะให้เป็นธรรมมา ต้องให้จิตแน่วแน่ นิ่งลงในอารมณ์ปัจจุบัน ใครถามประวัติหนหลังของหลวงปู่ ท่านจะบอกว่า ฮาบ่มีอดีต ฮาบ่มีอนาคต ซึ่งแสดงว่าจิตของท่านตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ปัจจุบันเสมอ ผู้รู้ในแนวทางพระพุทธศาสนา อธิบายว่า ผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในแต่อารมณ์ปัจจุบันได้เสมอ กิเลสเครื่องเศร้าหมอง ย่อมจะครองใจไม่ได้ แล้วกิเลสอะไรจะครองใจของหลวงปู่อยู่อีกล่ะ ใครไม่เชื่อว่าหลวงปู่แหวนเป็นอรหันต์ก็ตามใจ หลวงปู่แหวน สุจิณฺโณ มีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่บ้านโป่ง ตำบลหนองใน ปัจจุบันคือ ตำบลนาใน อำเภอเมือง จังหวัดเลย เมื่อตอนเด็กๆหลวงปู่มีชื่อว่า ยาน เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้ สามสิบ ตรงกับวันจันทร์ขึ้นสามค่ำเดือนยี่ปีกุน บิดาชื่อนายใส รามสิริ ปู่และย่าไม่ปรากฏชื่อ มารดาชื่อนางแก้ว รามสิริ ยายชื่อยายขุนแก้ว ตาชื่อตาขุนแก้ว อาชีพของบิดามารดาคือทำนา สืบเชื้อสายมาจากชาวหลวงพระบาง อพยพมานานแล้วหลายชั่วคน อาชีพพิเศษอย่างหนึ่งของนายใสผู้บิดา คือเป็นช่างตีเหล็ก มีความชำนิชำนาญในการหลอมเหล็กตีเหล็กมาก เป็นที่เลื่องลือของคนในถิ่นนั้น หลวงปู่มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันอยู่สองคน เมื่อหลวงปู่แหวนอายุได้ประมาณห้าขวบ โยมมารดาป่วยกระเสาะกระแสะ รักษาเยียวยาหมอพื้นบ้าน ตามที่มีในสมัยนั้น อาการก็ไม่ดีขึ้น มีแต่ทรุดกับทรง ลงเรื่อยๆ แม่โยมมารดามีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง แต่ท่านก็เป็นคนใจบุญสุนทาน ไหว้พระทำบุญเป็นประจำ โยมมารดารู้ตัวว่านางคงอยู่ได้ไม่นาน จึงเรียกลูกชายเข้าไปหา จับมือลูกรักไว้แน่น แล้วพูดเป็นการสั่งเสียว่า ลูกเอ๋ย แม่ยินดีต่อลูก สมบัติใดๆในโลกนี้ จะเป็นกี่ล้านกี่โกฏิก็ตาม แม่ไม่ยินดี แม่ยินดีมาก ถ้าลูกจะบวชให้แม่ เมื่อลูกบวชแล้ว ก็ให้ตายกับผ้าเหลือง ไม่ต้องสึกออกมา มีลูกมีเมียนะ คำสั่งเสียของมารดาในครั้งนั้น เป็นเสมือนประกาศสิทธิสวรรค์ที่กำหนดแนวทางดำเนินชีวิตของหลวงปู่ ท่านจดจำคำสั่งเสียของมารดา ตรึงแน่นอยู่ในหัวใจไม่เคยลืม และคำสั่งนี้เป็นพลังใจให้หลวงปู่สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างไม่เคยท้อถอย ส่งผลให้ท่านบรรลุถึงธงชัยในพระพุทธศาสนาได้อย่างน่าเลื่อมใสศรัทธาเป็นที่ยิ่ง หลังจากสั่งเสียบุตรชายได้ไม่นาน โยมมารดาของหลวงปู่ถึงแก่กรรม เด็กชายยานและพี่สาว จึงได้อยู่ในความอุปการะเลี้ยงดูของคุณตาคุณยายต่อมา คืนหนึ่งคุณยาย ชาวอีสานเรียกว่าแม่ใหญ่ ของท่านได้ฝันไปว่า เห็นหลานชายตัวน้อย นอนอยู่ในดงขมิ้น ผิวกายแลดูเหลืองอร่ามไปหมด คุณยายเชื่อว่าเป็นฝันดี ถือเป็นบุพนิมิต แสดงให้เห็นว่าหลานชายของท่านคงจะได้มีวาสนาอยู่ในสมเพศตามที่มารดาต้องการ พอตื่นเช้ามาคุณยายได้เล่าความฝันให้หลานชายฟัง ว่า ยายฝันประหลาดมาก ฝันว่าเห็นเจ้าไปนั่งอยู่ในดงขมิ้น เนื้อตัวของเจ้าเหลืองอร่ามไปหมด เห็นแล้วน่ารักน่าเอ็นดูยิ่งนัก ยายเห็นว่าเจ้ามีอุปนิสัยวาสนาในทางบวชเรียน ยายจึงอยากให้เจ้าบวชตลอดชีวิต ไม่ต้องสึกออกมา มีลูกมีเมียตามที่แม่เจ้าบอกไว้ เจ้าจะทำได้บอ นับเป็นประกาศสิทธิ์ครั้งที่สอง เด็กชายยานได้รับปากรับคำขอของยาย ทำให้ยายปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่ง เด็กชายยานมีเพื่อนเล่น อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่มีศักดิ์เป็นน้าชาย ทั้งน้าและหลานมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมาก วันหนึ่ง คุณยายได้เรียกเด็กชายทั้งคู่เข้าไปหา แล้วพูดอย่างเป็นการเป็นงานว่า ยายอยากให้เจ้าทั้งสองบวชเป็นเณร เจ้าจะบวชให้ยายได้บอ ครั้งบวชแล้วก็ไม่ต้องสึก เจ้าจะรับปากยายได้บอ ฝ่ายน้าชายตอบรับตามที่ยายต้องการ แล้วยายจึงถามหลานชายอีกคนว่า แล้วเจ้าล่ะ จะว่าอย่างไร จะบวชให้ยายได้ไหม บวชแล้วไม่ต้องสึก เด็กชายยานตอบยืนยันตามที่เคยสัญญาไว้ว่า จะขอบวชจนตลอดชีวิตตามที่แม่และยายต้องการ คุณยายแสนปลาบปลื้มยินดี เมื่อหลานทั้งสองรับคำจะบวชตลอดชีวิต จึงได้จัดหาบริขารสำหรับบวชเณรจนได้ครบ คุณยายนำหลานชายทั้งสองไปถวายตัวต่อพระอาจารย์คำมา ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าของหลวงปู่ และเป็นเจ้าอาวาสวัดโพชัย วัดประจำหมู่บ้านนาโปง เพื่อให้หลานชายทั้งสองได้ฝึกขานนาคและเรียนรู้ธรรมเนียมการอยู่วัด เตรียมตัวบรรพชาเป็นสามเณรต่อไป ทั้งน้าชายและเด็กชายยานจึงได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดโพชัยแห่งนั้น ขณะนั้นอยู่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า หลวงปู่มีอายุได้ เก้า ปี หลังจากบรรพชาเป็นสามเณรแล้ว เด็กชายยานได้รับการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสามเณรแหวนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากเข้าพรรษาแรกได้ประมาณสองเดือน สามเณรที่มีศักดิ์เป็นน้าชายเกิดอาพาธ สุดที่จะเยียวยาได้จึงมรณภาพในที่สุด การสูญเสียในครั้งนั้นทำให้สามเณรแหวนสะเทือนใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะสามเณรนั้นเป็นทั้งญาติเพื่อนเล่น และเป็นคู่นาคตอนบรรพชาด้วยกัน เรียกว่าใกล้ชิดสนิทสนมกันมาตั้งแต่เกิด และไม่เคยแยกห่างจากกันเลย เป็นการสะเทือนใจครั้งที่สอง หลังจากสูญเสียโยมมารดามาเป็นครั้งแรก คุณยายพยายามพูดปลอบใจสามเณร รวมทั้งพูดเตือนย้ำคำขอร้องแต่เดิมว่าหลานจะบวชอยู่ในผ้าเหลืองไปจนตาย ตามที่เคยรับปากกับยายได้ไหม สามเณรแหวนยังคงรับคำหนักแน่นเช่นเดิม การบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดบ้านเกิดนั้น สามเณรแหวนไม่ได้ศึกษาอะไรมาก เพราะไม่มีผู้สอน เพียงแต่หัดไหว้พระ สวดมนต์ รับใช้พระ รวมทั้งวิ่งเล่นบ้างตามประสาเด็ก ในบันทึกไม่มีหลักฐานว่าหลวงปู่ได้ศึกษาเล่าเรียนอะไรมาบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาสายสามัญ ซึ่งยังไม่มีแพร่หลายเหมือนสมัยปัจจุบัน กิตติศักดิ์ในสมัยก่อน คือ อุบล เมืองนักปราชญ์ โคราช เมืองนักมวย ด้วยเหตุนี้ ทั่วแคว้นแดนอีสานทั้งหมด ถ้าใครต้องการศึกษาเล่าเรียนทางบาลี ทางธรรมะ จะต้องไปศึกษาเล่าเรียนตามสำนักเรียนต่างๆ ในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีสำนักที่มีชื่อเสียงอยู่หลายแห่งด้วยกัน ผู้ใหญ่ต้องการให้สามเณรแหวนได้รับการศึกษา พระอาจารย์อ้วนซึ่งมีศักดิ์เป็นอา จึงได้พาสามเณรแหวนหลานชาย เดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อไปศึกษา มนต์กันจาร ซึ่งเป็นหลักสูตรสำหรับพระสามเณรที่ขึ้นชื่อในสมัยนั้น ถ้าดูตามแผนที่ในปัจจุบัน สามเณรแหวนน่าจะเดินทางจากจังหวัดเลย ตัดตรงมาทางอุบลราชธานี เข้าสกลนคร มุกดาหาร เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดนครพนมในสมัยนั้น แล้วเข้าจังหวัดอุบลราชธานีในส่วนที่เป็นเขตจังหวัดอำนาจเจริญในปัจจุบัน ในสมัยนั้นอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่มีการศึกษา มนต์กันจารกันอย่างแพร่หลาย มีสำนักเรียนที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง ถือเป็นแหล่งผลิตครูอาจารย์ทางพระพุทธศาสนา อย่างเป็นหลักเป็นฐาน สำนักเรียนที่มีชื่อเสียงมาก และมีนักเรียนจำนวนมาก ได้แก่สำนักเรียนเวฬุวัน สำนักเรียนบ้านไผ่ใหญ่ สำนักเรียนบ้านเค็งใหญ่ สำนักเรียนบ้านหนองหลัก และสำนักเรียนบ้านสร้างถอ พระเณรทั่วภาคอีสานที่ใฝ่ต่อการศึกษาต่างเดินทางมายังสำนักเรียนเหล่านี้ การเรียนมนต์กระจายเป็นการเรียนที่ยุ่งยากมาก ผู้เรียนต้องมีสมองดีและมีความพยายามสูง ผู้ที่สามารถเรียนได้จบหลักสูตรจะได้รับการยกย่องจากคนทั่วไปว่าเป็นนักปราชญ์มีความแตกฉานในธรรมะ และในภาษาบาลี สามารถแปลได้ทุกประเภท ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า พระอาจารย์อ้วนผู้เป็นหลวงอาได้พาสามเณรแหวนเดินทางรอนแรมไปยังจังหวัดอุบลราชธานี โดยนำไปฝากกับพระอาจารย์สิงห์ ศิษย์เอกสำคัญสูงสุดองค์หนึ่งของหลวงปู่มั่น พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานในสมัยนั้น ท่านพระอาจารย์สิงห์ยังไม่ได้เข้ามาเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่น ท่านยังเป็นอาจารย์สอนปริยัติอยู่ที่สำนักเรียน วัดบ้านสร้าง ถ่ออำเภอเกษมสีมา ภายหลังเปลี่ยนเป็นอำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี พระอาจารย์อ้วนนำสามเณรขึ้นมากราบพระอาจารย์สิงห์แนะนำตนเองว่ามาจากเมืองเลย อันไกลโพ้น และเป็นอาของสามเณร เดิมสามเณรชื่อยานพอบวชเป็นเณรแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นแหวน อ๋อ ชื่อสามเณรแหวนหรือ พระอาจารย์สิงห์กล่าวด้วยความชื่นชม ชื่อแหวนนี่ดี แหวนเป็นเครื่องประดับกายของมนุษย์ จึงเป็นของสำคัญ เปรียบได้กับสติปัญญาของเราที่จะมาเสริมแต่งตัว เราให้รุ่งเรืองปราดเปรียวต่อไปในอนาคต ต่อจากนั้น พระอาจารย์สิงห์ก็ได้ชักถามเรื่องราวของสามเณร แล้วพระอาจารย์อ้วนได้แจ้งความประสงค์ว่า ต้องการนำสามเณรมาฝาก เพื่อขอศึกษาบาลีธรรม ด้วยว่าสำนักแห่งนี้มีชื่อเสียงโด่งดัง มีสามเณรจากหัวเมืองต่างๆในอีสาน เดินทางมาฝากตัวเป็นศิษย์ลูกหามากมาย พระอาจารย์สิงห์ทราบความประสงค์แล้วก็มีความยินดี มองพินิจพิจารณาสามเณรน้อยรูปร่างผิวพรรณเกลี้ยงเกลาสะอาด ในตาสุกใสบริสุทธิ์ ท่าทางสำรวมมีสง่าราศีอย่างประหลาด นี่แหละช้างเผือกแก้วเกิดในป่าแน่แล้ว จากนั้นจึงพาสามเณรไปกุฏิพระอาจารย์หลีเจ้าอาวาสแนะนำให้รู้จักไว้เป็นตามธรรมเนียม พระอาจารย์หลียินดีอนุญาต ให้พระอาจารย์สิงห์รับสามเณรไว้ศึกษาในสำนักได้ตามปรารถนา ขณะนั้นมีสามเณรเรียนอยู่ในสำนักวัดสร้างถ่อหัวตะพาน ซึ่งมีพระอาจารย์สิงห์เป็นพระอาจารย์ใหญ่ สอนอยู่ประมาณเจ็ดสิบรูป ตอนนั้นพระอาจารย์สิงห์ยังเป็นพระมหานิกาย ยังไม่ได้ปรวาสเป็นศิษย์กรรมฐานของพระอาจารย์มั่น และเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ท่านจึงอุปสมบทเป็นภิกษุ หลวงปู่แหวนมีความเลื่อมใสในท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และมีความมุ่งมั่นที่จะเดินทางไปพบพระอาจารย์มั่น แต่ในขณะนั้นท่านได้พบกับพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่ง มีความประสงค์และปณิธานคล้ายกัน จึงอาศัยซึ่งกันและกัน ซึ่งต่อมาท่านก็เป็นพระธุดงค์สหมิกองสำคัญ นั่นคือหลวงปู่ตื้ออัตตธรรมโม ในคราวนั้นทั้งสองท่านยังเป็นพระหนุ่ม จึงเห็นพ้องข้องกัน ควรจาริกธุดงค์เพื่อบำเพ็ญเพียรสร้างบารมีไปตามความรู้ด้านกรรมฐานเสียก่อน หากมีโอกาสจึงค่อยไปกราบและฟังธรรมจากพระอาจารย์มั่นในภายหลัง หลังจากได้เดินทางไปพบพระอาจารย์มั่นแล้ว ก็ได้รับคำสอนว่าวางความรู้ไว้ก่อน แล้วให้มุ่งมั่นภาวนา ซึ่งเป็นคำสอนที่หลวงปู่แหวนปิติยินดีอย่างยิ่ง เพราะตรงกับความตั้งใจของท่านมาแต่ต้น ในเวลาต่อมาหลวงปู่แหวน และหลวงปู่ตื้อได้ออกจาริกธุดงค์ไปทางฝั่งลาว และเมื่อกลับถึงฝั่งไทยแล้ว ท่านหารือกันว่าภาคเหนือยังเป็นสถานที่ที่ยังไม่เคยไปมาก่อน จึงตกลงเดินทางมุ่งสู่ภาคเหนือ โดยทั้งสองรูปได้แยกกันที่จังหวัดลำปาง โดยนัดหมายไปพบกันอีกครั้ง เพื่อกราบหลวงปู่มั่นที่วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ ณ วัดเจดีย์หลวง หลวงปู่แหวน ได้เปลี่ยนจากมหานิกายเป็นธรรมยุต ด้วยพระอาจารย์เห็นว่าท่านเป็นพระที่ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติ มีวิริยะอุตสาหะ มีความเพียร มีข้อวัดปฏิบัติดี โดยหลวงปู่ตื้อที่เดินทางมาสมทบในภายหลัง ก็ได้เปลี่ยนเป็นธรรมยุตเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นท่านทั้งสองรูปจึงได้ออกจาริกธุดงค์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง กล่าวว่าหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อท่องธุดงค์ไปมากที่สุดในบรรดาพระธุดงค์ทั้งหมด ถ้ารวมเวลาที่หลวงปู่ทั้งสอง เดินธุดงค์แล้วก็ร่วม ห้าสิบ ปี เท่ากับค่อนชีวิตบรรพชิตของท่าน ทำให้เกิดศิษยานุศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธาในตัวท่าน กระจายกันอยู่ทั้งในและต่างประเทศ หลวงปู่แหวนจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านปง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยเห็นว่าภูมิอากาศทางภาคเหนือถูกกับธาตุขันธ์ภาวนาจิตร่วมลงสู่ฐานได้เร็ว เป็นสัมปายะ ท่านจึงตั้งใจว่าจะจำพรรษาอยู่ที่นี่ไปตลอด แต่ต่อมาพระอาจารย์หนู สุจิตโต และชาวบ้านเห็นพ้องกันว่าหลวงปู่แหวนมีอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้ว ในยามอาพาธวัดป่าบ้านโป่ง ไม่มีพระภิกษุสามเณรผู้เป็นอุปถากดูแล จึงขอนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัดวัดดอยแม่ปั๋ง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่แทน หลวงปู่แหวนจึงจำพรรษาอยู่ที่วัดดอยแม่ปั๋ง จนมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สิริอายุได้ เก้าสิบแปด ปี เจ็ดสิบแปด พรรษา ด้านปาฏิหาริย์ของหลวงปู่แหวนนั้น เล่ากันว่ามีทหารอากาศผู้หนึ่งกำลังขับเครื่องบินฝึกซ้อม ขณะที่อยู่กลางอากาศก็พบร่างพระอริยสงฆ์ผู้หนึ่งลอยอยู่บนก้อนเมฆแล้วออกเสาะหา จึงทราบภายหลังว่าพระรูปที่เห็นนั้นคือหลวงปู่แหวน เมื่อคราวที่หลวงปู่แหวนมีอายุครบ เก้าสิบ ปี ศิษยานุศิษย์และประชาชนชาวเชียงใหม่ ได้ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสร้างอาคารสำหรับรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เพื่อสร้างเสร็จได้ให้อาคารดังกล่าวชื่อว่าสุจิณโณ มีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาโรคต่างๆทั่วไปปีละหนึ่งล้านคน แม้ว่าหลวงปู่แหวนสุจิณฺโณ จะละสังขารไปเป็นระยะเวลานานแล้ว แต่คติธรรมคำสอนของท่านนั้น เป็นธรรมโอวาทล้ำค่า ที่ยังส่องสว่างอยู่กลางใจชาวพุทธที่ได้น้อมนำมาปฏิบัติอยู่ตลอดมา และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของพระเดชพระคุณหลวงปู่แหวนสุจิณฺโณ สำหรับคลิปนี้ทางช่อง ตำนานเกจิเมืองไทย ก็ขอกราบลาทุกท่านไปณที่นี้นะครับ แล้วคลิปหน้ามาติดตามดูกันว่าจะเป็นเกจิอาจารย์ ของเมืองไทยท่านใด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ